อังกฤษได้ต่อเรือลุซิทาเนีย เป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น ต่อจากนั้น สาม เดือนก็ปล่อยเรือแฝดออกมาอีกลำ ช่วงนั้นเป็นยุคที่คนนิยมเดินทางด้วยเรือสำราญ เรือลุซิทาเนียวิ่งระหว่างนิวยอร์กกับลิเวอร์พูลมากกว่า สองร้อย เที่ยวตลอด แปด ปี จนช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ยุโรปเกิดสงคราม เรือเจ้าอื่นๆ หยุดทิ้งสมอลอยลำเพราะกลัวสงคราม แต่เรือลุซิทาเนียยังวิ่งอยู่ให้บริการปกติทำให้เป็นที่น่าสงสัยของฝั่งเยอรมัน จนเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เยอรมนีประกาศสงครามกับอังกฤษเต็มรูปแบบ เรือลุซิทาเนียวิ่งกลับมาจากนิวยอร์ก ระหว่างเข้าน่านน้ำอังกฤษได้รับเทเล็กแจ้งเตือนว่ามีเรืออูปฏิบัติการอยู่ด้านใต้ พอเรือเข้าไปใกล้ก็ได้เทเล็กเตือนอีกหนึ่งฉบับ กัปตันตัดสินใจวิ่งเลาะฝั่ง เพราะเรือดำน้ำมักจะปฏิบัติการบริเวณน้ำลึก แต่ไปเข้าทางเรืออู ยี่สิบ พอดี ดักซุ่มรอยิงเรืออังกฤษอยู่แล้ว ยิงตอร์ปิโดใส่เรือลุซิทาเนียจมใน หก นาที ทั่วโลกประณามกองทัพเยอรมนีที่โจมตีเรือโดยสารที่ไม่มีทางสู้ แต่ถ้าดูจากใบส่งของของเรือลุซิทาเนียรายการสุดท้ายจะเป็นขนนมเนยชีสจำนวน สามแสน ชิ้น เอาไปส่งให้กองทัพเรืออังกฤษ เป็นไปไม่ได้ที่จะเอานมเนย สามแสน ชิ้น ใส่ในตู้เย็นท้องเรือลุซิทาเนีย แล้วกองทัพเรืออังกฤษจะสั่งนมเนยไปทำไม สามแสน ชิ้น เยอรมนีจับสัญญาณได้ว่าจริงๆแล้วอังกฤษแอบขนอาวุธมาจากสหรัฐอเมริกา เลยส่งเรืออูมาดักจมบริเวณชายฝั่งแค่ สิบเอ็ด ไมล์ ส่วนเหตุการณ์เรือลุซิทาเนียที่ถูกโจมตีด้วยเรืออู ยี่สิบ ผมเคยทำคลิปไว้แล้วใน อี พี ก่อนหน้า ลองเข้าไปดูรายละเอียดย้อนหลังได้นะครับ